เรามาถึง ตลาดนัดอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ นี่อยู่ในป่าเหมือนกัน ขายอะไรหนอ ดูเขาขายอะไร แต่ว่าฝนตกเขาก็เลยปิดกัน เห็นไหม
Men det då?
ฝนตกค่ะ
Man köpt dem.
เขาก็ช่วยกันเลือกนะคะ ฝรั่งเขาเลือกอะไรรู้ไหมคะเขาเลือก
Ja, precis. Den är ju bra.
รูปเนี่ยที่เขาถูกใจรูปไหนเขาก็จะเอารูปนั้นส่วนสีไม่สำคัญนะคะ อันนี้เขาก็หารูปนางฟ้า เจอยังเนาะ เลือกกันเลือกกัน
Vadå lakan, lakan? Da, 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 da. Vad är det för jävla lakan du pratar om?
เขา หารูปที่เขาชอบนะคะ หารูปที่เขาชอบเจอยังเจอยัง
Jag tar den här så länge då.
เจอยัง แหม อ๋อชอบรูปนี้ สวย ฟิน โอเค นี่ก็เป็น handmade นะคะ handmade เขาทำเองเขาถักเองนะคะ เห็นไหมพี่เกดจัดไปแล้ว นี่พี่เกดจัดหมวกนี้ จัดไปแล้วจ้าลายแบบนี้ <laughs> เนี่ยเขาทำเองเลยนะคะ แม่ค้าบอกทำเอง ถักเองนะคะ
Ja.
ช่วยซื้อเข้าไป หลายอย่างนะคะเขาเป็นเพื่อนของ เพื่อนสาว
Hur ska du ha det här då?
ฝนตกปิดและฝนตก เหมือนบ้านเราไหมคะเวลาฝนตกก็คลุมไว้ เห็นไหม ฝนตกก็คลุมเวลาฝนหยุดก็เปิดนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ตลาดนัด ของเก่านะคะ แต่ว่าเจอฝนนะคะก็เลยเก็บกันเร็วมากเลยจ้ะ อันนี้ก็ทำไว้ให้คนมาดื่มกาแฟ เห็นไหมคะ มีที่ให้นั่งดื่มกาแฟด้วยจ้ะในป่าเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ นี่ รองเท้าเก่าเห็นไหม เนี่ยสวยไหม มีไก่ด้วยเห็นไหม กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไก่จะมาช้อปปิ้งไง ไก่จะมาซื้อของเก่าไง ค่ะ แต่ละร้าน อยู่ติดกับป่าเลยค่ะ ไม่มีคนเลยเพราะว่าฝนตกนะคะ ไก่จ้า เราเจอดอกไม้ เราเจอดอกไม้ นี่แหละที่เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่ามันเป็น ดอกไม้ประจำชาติ คืออะไรนี่แหละนะ สวยจัง ดอกไม้นี่สวยมากเลย ฝนตกก็ยังอยากเดินกันนะคะ ก็มีร้านกาแฟนี่ค่ะ ร้านกาแฟ พี่กิตจัดไปแล้วนะคะ กาแฟอร่อยมากเลย พี่กิตกิน ขนมรังผึ้งนะคะ อยู่ฝั่งทางนี้ นี่ งานฝีมือจ้ะ งานถักปักร้อย ถุงเท้า ถุงมือ อยู่ใน ป่าเลยนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำด้วยนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ร้านเดียวจ้ะ ฝนโปรยปรายมาเขาก็ปิดกันนะคะ ร้านขายของเก่าทั้งนั้นของเก่า เนื้อเสื้อถัก สวยๆฝรั่งเขาก็ชอบแบบนี้ค่ะ เขาชอบกันแบบนี้นะคะ รูปนี้ก็สวยเนี่ย เขาก็วางขายนะคะ เสียดายที่ฝนตกนะคะ เพื่อนสาว เสร็จแล้วเราก็กลับนะจ๊ะ กลับบ้าน <laughs> นี่ คนพามา เพื่อนสาวเพื่อนสาว เป็นลูกค้า ก็ยังอาสาไปรับเรามาวันหยุดเนี้ย ค่ะ